สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องนำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้เฮามาตามต่อแนวทางของ เลขมีที่มาล่ะค่ะเลขมีที่มาเพิ่นส่งแนวทางมาให้ค่ะ แนวทางจาก ทางหนองคายเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นมีแนวทางเพิ่นส่งมาให้เพิ่นว่า งวดนี้จะเข้าจะออกพรรษาล่ะค่ะแนวทางของทางเมืองหนองคายเนาะเลขมีที่มา สูตรคำนวณเพิ่นแน่เลขฝันเพิ่นนำล่ะค่ะเพิ่นส่งมาให้ ก็เลยอยากเอามาบอกต่อว่าสั่นเพิ่นว่าเป็นงวดประจำวันที่หนึ่ง หนึ่งตุลาล่ะค่ะ หนึ่งตค หกแปดค่ะ ก่อนออกพรรษาเนาะก่อนออกพรรษาปูพญานาคทาง หนองคายเพิ่นแนวทาง ความเสือทางหนองคายเพิ่นล่ะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกมา เป็นเลขคำนวณฝันเพิ่นนำพร้อมเรียบร้อยล่ะค่ะชุดนี้เป็นเลขมีที่มาค่ะ เลข มี ค่ะเลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาจาก ทางหนองคายเพิ่นส่งแนวทางมาให้ เอาไปเบิ่งเอาไปพิจารณาเด้อค่ะเด้อชุดนี้เพิ่นมาตัวใดแน่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนำกัน แนวแนวทางมื้อนี้เพิ่นมา เลขวิ่งเป็นเลขคำนวณเพิ่นล่ะค่ะวิ่งบน วิ่งบนเพิ่นมา สอง กับหนึ่งค่ะเพิ่นมาเลขสองกับเลขหนึ่ง มาสองกับหนึ่ง จับคู่มาให้ สองหนึ่ง สองหนึ่ง สองเจ็ด สองหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสาม หนึ่งแปด สามหนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งหก แปดศูนย์ ค่ะ อันนี้เป็นเลขมีที่มาจากทางหนองคายล่ะค่ะ เลขวิ่งเพิ่นก็วิ่งไปที่หนึ่งกับสองจับคู่ให้ก็มีอยู่หกคู่เนาะ สองหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งหกแปดศูนย์ค่ะ หกคู่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเลขล่าง เลขล่างเพิ่นมาที่ ล่างเพิ่นมาที่ แปดตัวเดียวค่ะ ล่างเพิ่นมาแปด ถ้าวิ่งล่าง เพิ่นวิ่งมาแปด วิ่งล่างมาแปด สาม แปด สามแปด แปด สี่ แปดสี่ แปดห้า แปดสี่แปดห้า แปดเจ็ด สี่เจ็ด สี่เจ็ด แปดเก้า ค่ะ อันนี้จะเป็นเลขเลขล่างเพิ่นค่ะ เลขล่างวิ่งมาแปด ความฝันของเพิ่น ฝัน อันนี้จะเป็นเลขฝันค่ะ ความฝันนี่เพิ่นได้มาเลขสามตัว สี่ เจ็ด แปด อันนี้เป็นเลขความฝันค่ะ สี่เจ็ดแปด หยุดฝันอยู่เมืองหนองคายพุ่นล่ะค่ะ เพิ่นเลยว่ามันจะมาเลขล่าง แต่ว่าถ้าจับสามตัวก็สิอยู่นี่ อันนี้คือเลขสามตัว เลขฝันเพิ่นค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นเลยตีออกมาเป็นตัวเลขให้ แต่ว่าเลขคำนวณมันก็มีมา สูตรบนสูตรล่างเนาะ สูตรบนสูตรล่างก็ลองเอาไปเบิ่งใส่กัน ถ้าจะเล่นสามตัว เลขความฝัน ถ้าเลข ถ้าเลขคำนวณของเพิ่นมีอยู่ เลขคำนวณ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก เจ็ด นี่คือเลขคำนวณของเพิ่นล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นเลขคำนวณของ ตัวเลขของทาง หนองคายล่ะค่ะ เลขมีที่มา เลขคำนวณสามตัวเพิ่นจับมาให้หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ด เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเป็นตัวเดียวกันได้ว่าสั่นอันนี้คือแนวทางของเพิ่นว่าบอกมาเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นเลขหนึ่งก็เป็นเลขเจ็ด เพิ่นเลยจับสามตัวมาให้ แต่อันนี้เป็นเลขฝันค่ะ อันนี้คือเลขฝัน เลขความฝันของเพิ่น สูตรคำนวณของเพิ่นวิ่งบนมาที่สองกับหนึ่งจับคู่มาให้สองหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งแปด หนึ่งหกแปดศูนย์ค่ะสุดบน สุดล่างวิ่งมาที่แปด สามแปด แปดสี่แปดห้าแปดเจ็ด สี่เจ็ดแปดเก้าค่ะ อันนี้เลขคำนวณในตารางคำนวณ เลขความฝันสี่เจ็ดแปดค่ะสี่เจ็ดแปด เลขสามตัวหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ดค่ะหนึ่งหกเจ็ด ถ้าจะเน้น บน เน้นบนเพิ่นเน้นไปที่ หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งสามหนึ่งหกค่ะ ชุดบน หนึ่งสามหนึ่งหก เลขล่าง เลขล่างเพิ่นเน้นไปที่ แปดเจ็ด สี่เจ็ดค่ะ อันนี้คือชุดล่าง ค่ะชุดล่าง เลขล่างของเพิ่นเน้นไปที่ เลขจับคู่ให้สามแปด สามแปดแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดสี่เจ็ดแปดเก้า เน้นไปที่ แปดเจ็ดสี่เจ็ดค่ะ เลขล่างสองคู่เลขบนสองคู่ เลขสามตัวหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหกเจ็ด เลขฝันสี่เจ็ดแปดค่ะ เลขสามตัวจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแนวทางเพิ่นบอกมากก็เลยเอามาบอกต่อล่ะค่ะ มักชอบก็จังค่อยตามบ่มักบ่ชอบก็ผ่านได้เนาะค่ะเนาะคลิปนี้ เก๋ลำไยบ่มีหยังหลายก็จะขอจบเพียงแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ